สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ช่วงนี้ทำโอ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ อันนี้จะพามาชมนะครับ สูตรตู้ ลำโพงนะครับ เป็นดอก3นิ้วนะครับ สูตร ตู้ W นะครับ ดอก3นิ้ว ก็จะมาพาชมนะครับ อันนี้ครับ แบบที่ผมเขียนออกมานะครับ อันนี้ที่ผมเขียนแบบนี้ก็คืออันนี้เป็น ดอกมันนะครับ ความใหญ่ของดอกลำโพงที่เราจะใส่ และตรงข้างหลังนี่เป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็กของดอกลำโพงนะครับ ก็เลยวงไว้ แล้วก็เผื่อจะเฉียง ว่าเวลาเราประกอบแล้ว มันจะใส่ลำโพงได้นะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ของ ดอกลำโพงนะครับ อันนี้คือห้องที่ไม่ให้มันมีลมรั่วนะครับ เพราะว่า ดอกเล็กนะครับ ถ้าเราอยากให้มันมีเบสนะ เราต้องทำตู้ปิดนะครับ เพราะผมเคยทำตู้เปิดแล้ว เสียงไม่มีครับ เสียงเบสหายเลย มีแต่ว่ามันเบาครับ เสียงมันไม่ค่อยดี ผมก็เลย ทำเป็นตู้ปิดเลยนะครับ แต่เป็นตู้ W นะครับ แต่ด้านหน้ามันจะไม่มีลมออกมานะครับ ตรงนี้ มีแต่ตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับ ตัวนี้เป็นต้นแบบนะครับ เพราะทำแค่2ใบนะครับ นี่ผมตัดไม้แล้ว เดี๋ยวมีเวลาผมจะประกอบให้ดูนะครับ อันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดอก3นิ้วเราจะเอา ขนาดของตู้มัน 8.5 เซนนะครับ ก็จะไม่ใหญ่มากนะครับตู้ เพราะว่าใหญ่มากไป ดอกมันเล็กเสียงมันก็จะไม่ออกนะครับ แต่นี่เป็น ใบ2ใบแรกนะครับ ที่ผมทำเพราะว่าผมทำรอบนั้นอ่ะ มันใหญ่ไปครับ มันใหญ่ไปแล้วเบสมันไม่มี เสียงมันเหมือนเราทุบโอ่งอะครับ มันดังโป้งโป้งโป้งแบบ เสียงมันเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ผมตัดมานะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นฝาหลังนะครับ ฝาหลังก็จะประมาณตัวนี้เลย ผมเขียนไว้อยู่ แต่ว่าถ้าใครอยากเอาไปทำตามก็เดี๋ยวรอดูตู้นี้ก่อนนะครับ ว่าเสียงมันจะออกมายังไง แต่ว่า อันนี้ตั้งใจจะทำให้ดูนะครับอันนี้ เพราะว่า ตัดไม้โคตรนานเลย ใช้คัตเตอร์นะครับตัด เดี๋ยวผมจะรีวิว การตัดให้ดูนะครับ สอนการตัดไม้นะว่าตัดยังไง จะให้ตัดง่ายๆ ใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ นี่ ด้านหลัง ก็จะเป็นนี้นะครับ 8.5 คูณ 15 เซน นี่คือด้านหลัง ปิดหน้า อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ 2 ตัว อันนี้เป็น ปิดตอกลำโพงนะครับ ปิดตรงนี้ ตรงนี้ 2 แผ่นนะครับ ใส่ 2 แผ่น นี่ อันนี้ก็ปิดด้านหน้าตัวนี้ นี่ อันนี้ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ เพราะถ้าปกติอะ ตู้ W มันจะมี2รูตรงนี้ บางสูตรตู้ที่มันใหญ่ๆเขาก็จะเจาะใส่แค่รูเดียว แต่นี้มันเป็นดอกเล็กนะครับ ผมก็เลยไม่ให้ลมมันออก เพราะไม่งั้นเสียงเบสเราจะไม่มี เสียงเบสมันจะไม่มี อันนี้ก็ ด้านบนด้านล่างนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เอาแบบมาตัวนี้นะครับ มาเขียนซะเนี่ย นี่อีกใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอชมตอนที่ผมประกอบนะครับ ว่า ตอนที่ผมประกอบแล้วก็เสียงว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ก็เราหาพื้นที่ ตรงนี้มันได้แล้ว นั่นก็น่าจะออกมาดี ครับเสียง ผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าตั้งแต่ผมทำตู้มานี่ ตู้ที่ผมชอบที่สุดก็คือ ตู้ออเดอร์9นะครับ ดอก3นิ้วที่ผมทำเสียงมันดี ผมชอบ เสียงมันแน่นดี คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาถ่ายให้ดู ประมาณนี้ หลังจากที่ไม่ได้ ถ่ายคลิปลงเลยนะครับช่วงนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ